การเงินทั้งหมดนะฮะผู้การ
อย่างนี้ครับพี่พุทธต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยพอเราทราบเรื่องเนี่ยวันนี้เราก็ได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ของแบงก์นะครับ
ครับ
ทางแบงก์ก็กรุณาส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบให้เรา
อืม
นะครับหลังจากนี้ก็
ครับ
เราต้องรอข้อมูลจากทางแบงก์ตอบกลับมานะครับหลังจากนั้นเราก็จะ
อืม
เชิญผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
ครับครับเอ๊ะผู้การ
นะครับ
ผมถามนิดนึงคืออันนี้ในมุมของท่านเป็นตำรวจเนี่ยนะกรณีหิ้วลังเนี่ยแล้วมันต้องหนักถึง12โลเนี่ยคือด้วยสามัญของคนทั่วไปเนี่ยเอ๊ะมันไม่คิดจะเปิดดูเลยเหรอผู้การว่ายังไงบ้างอะ
เอาอย่างนี้พี่พุทธคือในส่วนของ
ครับ
ความคิดเห็นหรือประเด็นกระแส
อ่า
การความสงสัยของสังคมอะไรเนี่ยอันนั้น เอาว่าเป็นให้เป็นเรื่องของกระแสสังคมนะครับผม
ครับ
สำหรับผมเนี่ยผมมีหน้าที่ พิสูจน์นะครับ
อืมอืมอืม
ให้ความจริงตอบคำถามดีกว่าครับพี่พุทธในส่วนของเรื่องความคิดเห็นเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลครับอันเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลผมขออนุญาตไม่ก้าวล่วงดีกว่านะครับ
อืม เรื่องเส้นเงิน อืมแต่ท่านคือต้องหาคือเส้นเงินถูกไหมฮะท่านผู้การท่านต้องหาเรื่องเส้นเงินว่าเงินมันมายังไงถูกไหมฮะ
เอาว่าเรามีหน้าที่ทำความจริงให้ปรากฏ อันดับแรกเราต้องรอให้ทางแบงก์ตอบยืนยันเรามาก่อนครับ
อืม
ครับครับ
ตอบยืนยันคือในหลักคือยังไงฮะท่านอันนี้เผื่อชาวบ้านจะได้เข้าใจเช่นตอบกลับมาว่าเงินนี้มันถูกเบิกมาจากเรื่องอะไรยังไงอย่างเงี้ยเหรอฮะ
พี่พุทธเงินเนี่ย ปกติเวลาเราไปเบิกเงินที่แบงก์เนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเราเบิก100,000เนี่ยเขาเรียกแหนบหนึ่ง
อืมครับ
ล้านหนึ่งก็คือปึกหนึ่งก็คือ10 แหนบแล้วก็มี
ครับ
คล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรสายรัดที่เป็นพลาสติก
ครับ
ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ
ครับ
ปกติแล้วแบงก์เนี่ยตรงสายรัดเนี่ยเขาก็จะมีรหัสมีโค้ดของธนาคารซึ่งเขาจะสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้ว่าอันนี้เบิกที่สาขาไหนเบิกจาก
อืม อืม
เคาน์เตอร์ไหนใครเป็นคนเบิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเป็น
ครับ
process ของแบงก์ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเรารอให้ทางแบงก์
อื ม
เขาตรวจสอบนิดนึงนะครับ
ครับครับใช้เวลานานไหมท่านผู้การ
อันนี้ผมตอบแทนทางธนาคารไม่ได้นะครับแต่เราก็มีทั้งประสาน ทางข้างประสาน โดยตรงซึ่งทางแบงก์ก็ให้ความสนใจแล้วก็กรุณาส่งเจ้าหน้าที่มานะครับ
ครับ
เราก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
อืมครับก็คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้จะได้รู้ว่าต้นทางมายังไงถูกไหมฮะผู้การ
เราอยากทำเร็วอยู่แล้วครับพี่พุทธเราอยากทำให้เร็วอยู่แล้วครับแต่ว่าทันใจหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เออ เข้าใจฮะคนไทยก็อยากรู้
ยืนยันว่าไม่ช้าครับ
ครับครับเอ๊ะท่านผมถามอีกอันหนึ่งคือประเด็นวันนี้อ่ะเขายืนยันแล้วทั้งหมดว่าอันนี้ส่วนที่ท่านก็บอกก็ถูกแหละคือเดี๋ยวมันต้องไปหาที่มาของเงินว่าทั้งหมดมันมายังไง ในส่วนเงินเนี่ยถ้าสมมติว่าธนาคารเขายืนยันมาว่าที่มามายังไงขั้นตอนต่อจากนั้นจะเป็นไงครับท่านผู้การฮะธนาคารส่งผลกลับมาเราทำยังไงต่อ
เราก็ต้องเชิญผู้เกี่ยวข้อง
อืม
มาให้ข้อมูลนะครับ
ครับครับ
ยกตัวอย่างเช่นว่า แบงก์ตอบกลับมาว่า เงินจำนวนนี้เบิกมาจากธนาคารสาขานี้นะครับ
ครับ
มีใครเป็นผู้เบิกนะครับ
อืม
ก็ต้องเชิญบุคคลเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้ข้อมูลกับเรา
ต้องไปดูเส้นทางการเงินของแต่ละคนด้วยไหมฮะท่านผู้การที่เราเชิญมาคุย
ขั้นตอนต้องเป็น ในเบื้องต้นคงต้องยืนยันให้ได้ก่อนนะครับอันดับแรกยืนยันให้ได้ก่อน
อืมอืม ครับครับครับ
โดยใส่ข้อมูลจากทางแบงก์ส่วนในเรื่องว่าจะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินนั่นเป็นเรื่อง
อืม
step ต่อไปครับ
ท่านผู้การมีอันหนึ่งนะผมถามท่านจริงเลยมีคนคาใจแล้วเราก็คาใจเรื่องวงจรปิด มันมีไหมท่านผู้การตรงตึกอะ
ผมให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนไปเก็บรวบรวมอยู่นะครับ
ครับ
คงจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ครับยังไม่รายงานผู้การอีกเหรอลูกน้อง <laughs> ลูกน้องยังไม่รายงานท่านมาอีกเหรอฮะตอนนี้
อะไรนะครับ คือผมไม่ มั่นใจว่าพี่พุทธถามเนี่ยหมายถึงกล้องวงจรปิดตรงไหนฮะ
วงจรปิดตรงที่ว่าเราจะเห็นว่ามีคนเนี่ยเอามาวางไว้ไหมตรงบริเวณถังขยะครับท่านฮะ
ที่รับรายงานเนี่ยคือบางส่วนไม่ทั้งหมดครับ เพราะว่ามีกล้องบางตัวใช้ได้บางตัวใช้ไม่ได้บางจุดมีบางจุดไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมโฟกัสไม่ได้ว่าที่
คือแบบ อ๋อ
พี่พุทธต้องการคำตอบนี่คือจุดไหน
คือผมต้องการคืออย่างนี้ที่สังคมต้องการนะไม่ใช่ผมต้องการคือต้องการว่าถ้าเขาอ้างว่าเขาเนี่ยหิ้วมาด้วยความที่เขาไม่รู้แล้วเอามาวางทุกคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะและไอ้ตรงกล้องที่จับตรงถังขยะเนี่ยมันมีหรือเปล่าฮะท่านผู้การที่เห็นเลยว่าเฮ้ยเขาเอามาวางจริงๆท่านผู้การ
อย่างนี้ครับพี่พุทธ กล้องวงจรปิดเป็นพยานหลักฐานส่วนหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ว่า
ครับ อืม
เป็นพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับก็มีพยานหลักฐานอื่นๆเช่นพยานบุคคลก็ดีนะครับหรือว่าพฤติการพฤติกรรมสอดคล้องกับข้อเท็จจริงไหม
อืม ครับครับ
อันนั้นพนักงานสอบสวนก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
อ่าแต่มันพอมีเห็นไหมฮะว่ามีเอามาวางไหมท่านผู้การ
เดี๋ยวให้ความจริงเนี่ยตอบคำถามสังคมดีกว่าอะไรนะ
แต่มันพอมีเห็นว่าเอามาวางไว้ไหมครับ
ตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ยัง
อ๋อ
ครับ
ท่านผู้การเดี๋ยวก่อนสุดท้ายเลยขอบคุณมากนิตยาไปถึงไหนแล้วฮะท่านผู้การมีคนถามเยอะไปถึงไหนแล้วฮะ
นี่พี่พุทธนี่ FC จังหวัดนนท์จริงนะ
<laughs> ไม่ใช่คือ
อันดับแรกก่อนครับไอ้อย่างนี้ก่อนพี่พุทธคือ
อ่า
ผมต้องเรียนด้วยความเคารพอย่างนี้ว่าแต่เพื่อไม่ให้เป็นการ
ครับ
สื่อสารข้อมูลที่ผิดพลาดออกไปนะครับต้องเรียนว่า
ครับ
วันนี้ผมไม่ได้ออกตัวแทนคนที่มาแสดงตัวเป็นเจ้าของเงินนะครับนั่นประเด็น
อืมครับ
ถ้าพี่พุทธไปฟังดีๆเนี่ยพี่พุทธจะได้ยินว่ามีนักข่าวแต่ผมไม่มั่นใจว่าน้องเขาอยู่สำนักไหนนะครับสอบถามผมว่า
ครับ
ทางผู้ที่มาแสดงตนเนี่ยให้การว่ายังไงผมก็นำเอาข้อเท็จจริงที่ได้จากการพูดคุยซักถามเนี่ยมาบอกกับผู้สื่อข่าวว่ามันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงที่ไม่เกี่ยวข้องกับสำนวนนะครับอันไหนที่มันเสียหายหรือว่ากระทบกับสำนวนหรือกระทบบุคคลที่สามอันนี้ผมก็คงให้ข้อมูลไม่ได้แต่อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่พี่เขาให้ข้อมูลมา
อืม ครับครับ เข้าใจ
เขาอ้างกับตำรวจว่าแบบนั้นนะครับ
อืม
ผมก็บอกกับน้องนักข่าวไปแบบนั้น
ครับ
เพราะจริงๆผมไม่ได้รู้จักกับเขานะครับผมไม่มีความจำเป็นจะต้องไปออกตัวแทนทุกคนนะครับเพื่อไม่ให้สังคมเกิดความเคลือบแคลงหรือว่าเกิดความไม่สบายใจกับการทำงานตำรวจนะครับอันนั้นประเด็นที่หนึ่ง
เข้าใจ เข้าใจครับเข้าใจ อืม ครับ
ส่วนเรื่องนิตยาเนี่ยนะครับเรื่องนิตยาเนี่ย ผมต้องเรียนว่าหลังจากที่สองคนนี้ถูกออกหมายจับเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเรารวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเราก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่มนะครับ
อืม
และเดี๋ยวคาดว่าภายในสัปดาห์หน้าหรือ เร็วๆนี้นะครับ
อ่า
ไม่เกิน2 สัปดาห์นี้เราก็จะส่งสำนวนให้อัยการท่านพิจารณาแล้วในส่วนเส้นทางการเงินที่มีประเด็น
ครับ อืม
สังคมตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องว่าเงินมาจากไหนยังไงอันนี้เราก็รายงานให้ปปง ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยไปดำเนินการตามพรบป้องกันปราบปรามการฟอกเงิน
อืม คือปปงไปดูใช่ไหมฮะท่านไม่ใช่ตำรวจดูใช่ไหมเรื่องเส้นเงินปปงดู
ถือว่า ครับ อันนี้เรารายงานปปงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ ไม่ตำรวจต้องดูด้วยไหมฮะเส้นทางเงินหรือว่ายังไงฮะ
ถ้าปปงส่งกลับมาให้เราทำ เราก็ยินดีนะครับแต่ว่า
อ่า
ในส่วนที่เป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่อง ฟอกเงินเนี่ยก็เราก็ส่งให้หน่วยงานเฉพาะทางที่มีอำนาจหน้าที่
อืม แล้วเอาเท่าที่พูดได้นะเรารู้เรื่องเส้นทางเงินมั่งหรือยังฮะท่านผู้การเอาเท่าที่พูดได้ไม่เป็นความลับอะไรต่าง
มาจากหลายส่วนครับพี่พุทธมาจากหลายส่วน
ๆอ๋อเหรออ๋อ
ครับ
ไม่มีจับเพิ่มอีกแล้วใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้
ท่านผู้การมีจับเพิ่มอีกไหมหรือไม่มีแล้วคดีนี้
ถ้ามีพยานหลักฐานถึงใครเพิ่มเติมภายหลังเราก็ต้องดำเนินการ
อืม
เราก็ปล่อยไม่ได้ครับพี่พุทธแต่ว่าหลังจากที่ออกหมายจับนิตยากับ
แต่ตอนนี้ยังไม่มี ครอบครัว
แฟนเขาไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพอเราสอบพยานเพิ่มรวบรวมพยานหลักฐาน ได้เพิ่มเนี่ยเราก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่มนะครับก็ดำเนินการครบถ้วนนะครับแต่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า
ครับ อืม
ความจริงจะปรากฏก็ต่อเมื่อ ผู้ต้องหาในคดีเนี่ยนะครับ มามอบตัวหรือว่าเข้าสู่กระบวนการ
อืม ครับ
คดีวางเพลิงเนี่ย อายุความ 20 ปีนะที่
อืมยังไงต่อให้กลับมาก็ยังมีโอกาสจะโดนอ่ะถูกไหมผู้การ 20 ปี
ผม ถามพี่พุทธว่า จะหนี 20 ปีเหรอ
เออเออเออก็จริงของผู้การอ่ะครับ
จะหนี 20 ปีเหรอ
อืม
โอเคอาจจะหนีไปหลบกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเหตุผลส่วนตัว
ครับ
แต่ผมถามว่าคุณจะหนีถึง 20 ปีเนี่ยจนกว่าจะหมดอายุความเนี่ย
อืม
กับการกลับมาพิสูจน์ตัวเองเนี่ย
อืม
พี่พุทธผมถามว่าแบบไหน เป็นทางเลือกที่ดีกว่ากัน
อื
choice ไหนครับ
ม ถ้าสมมุติว่าเงินนี้มันผิดปกติผมว่าเขาก็หนีอ่ะอันนี้ถ้าถามผมนะถ้าเงินนี้มันมาจากเงินไม่ปกติผมว่าเขาคงหนียาวหรือท่านมองยังไงฮะ
ผมก็ไม่มั่นใจว่าเจ้าตัวมีศักยภาพที่จะมีเงินมี
อ่า
ทรัพยากร support ในการหลบหนีอยู่ต่างประเทศได้นานขนาดไหน
อ๋อเออ
แต่ถ้ากลับเข้ามาในประเทศไทยเราก็ต้อง พยายาม
จับให้ได้
นำตัวมาเข้าสู่กระบวนการให้ได้พี่พุทธก็เป็นหน้าที่เราอยู่แล้วนะครับคือ
ครับครับ อ่า
ผมเรียนอย่างนี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องคดีอะไรก็แล้วแต่เราพยายามทำตรงไปตรงมาทุกๆเรื่องอยู่แล้วครับพี่พุทธ
ครับ ครับครับเข้าใจฮะ
เพราะ เรารู้ว่าทุกวันนี้การตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อมวลชนหรือว่าในเรื่องกระแสโซเชียลต่างๆเนี่ย ไม่มีอะไรที่สามารถปิดบังได้หรือว่าจากซ้ายเป็นขวาจากหน้าเป็นหลังจากขาวเป็นดำไม่สามารถทำได้
ครับครับครับได้ครับ
นะครับ ก็เรียนด้วยความเคารพว่าก็ขอบคุณนะครับที่กรุณานำเสนอข่าว
<laughs> ท่านไม่ได้โกรธใช่ไหมเนี่ย
รักจังหวัดนนท์เป็นพิเศษ
ท่านผู้การนนท์ไม่ได้โกรธใช่ไหม
ไม่โกรธพี่พุทธ ไม่โกรธนะครับคือเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้เราแชร์กันแต่ผมต้องเรียนด้วยความเคารพว่า
<laughs> เราต่างคนต่างทำหน้าที่ ครับครับ
พี่พุทธบางเรื่องเนี่ย เราดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับ
อืมครับ
เรามีระเบียบกฎหมายที่จะต้องทำพยานหลักฐานบางอย่างเราเปิดเผยได้
อืม เข้าใจบางอย่างเปิดไม่ได้
ถ้าไม่กระทบไม่เสียหายกับคดี
ครับ
บาง message เราส่งข้อความถึงสื่อมวลชนหรือบุคคลที่สามไม่ได้เพราะกระทบกับรูปคดีนะครับ
อื มอืม
ก็โอเคส่วนหนึ่งอาจจะทำให้เกิดสังคมเกิดความสงสัย
สงสัย ครับ
เกิดความไม่สบายใจกับการทำงานตำรวจแต่นั้นต้องเรียน ด้วยความเคารพว่า
ครับ
เป็นข้อมูลที่เปิดเผยแล้วอาจจะเสียหายหรือกระทบต่อรูปคดีหรือกระทบกับบุคคลที่สามเราก็จำเป็นต้องสงวนไว้นะครับ
อืม อืม เข้าใจฮะ
เรามีหน้าที่รักษากฎหมายเราต้องรักษากติกาพี่บุตร
ได้ครับเอาเท่านี้ก่อนขอบพระคุณนะฮะท่านผู้การคืนนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับโอ้รบกวนท่านดึกมากขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
นี่เราคุยถามเรื่องนิตยาด้วย ก็คือทางด้านของพลตำรวจตรีกิตติเนศธนนันทวีสินท่านผู้การนนทบุรีถามเรื่อง 12M แล้วเล่าคืออย่างนี้ คือมุมนึงเนี่ยต้องบอกกันนะเรื่องนิตยานี่เราคุยกันมาเยอะประเด็นคือวันนี้พอเข้าใจอย่างนี้20 ปีถ้านิตยาหนีได้
ค่ะ
พูดแบบว่ามึงก็หนีไปแต่ผมเข้าใจตำรวจอย่างนี้ถ้าสมมตินิตยาหนีไม่ได้แล้วเนี่ยกลับมานิตยาจะโดนสาวต่อ
ค่ะ
เพียงแต่อันเนี้ยถ้าฟังแล้วเขาทำจริงนะนั่นหมายความว่าคือต้องรอจับคดีเรื่องวางเพลิงให้ได้ก่อนแล้วถ้านิตยากลับมาและเดี๋ยวจึงถึงสาวเรื่องเงิน
ค่ะ
ส่วนเรื่องเงินเนี่ยตำรวจเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็รู้แหละว่าเงินมาจากใครแต่เอ่ยชื่อปุ๊บเดี๋ยวไอ้ทุกอย่างไหวตัวทันรออย่างเดียวว่าอวยพรให้นิตยาอยู่รอดปลอดภัยที่เกาะกงกันแล้วกัน20 ปีนะฮะถ้าอยู่ไม่รอดอยู่ไม่ปลอดภัยก็รีบกลับมาซะเพียงแต่ว่าจะได้กลับไหมตอนนี้ก็น่าคิดเพราะถ้าเงินนี้มันไม่ใช่เงินปกติเขาคิดว่าอยากให้นิตยากลับไหมล่ะเพราะถ้านิตยากลับมาตำรวจก็ต้องสาวต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอากลับมา 12M หน่อย เขาบอกคาร่านี่ไม่ใช่นะวันนี้ไม่ได้เชิญคาร่านี่ไม่ได้เชิญคาร่ามาคุยนะ เออนี่ไม่ใช่คาร่านะ แหมนี่มีแต่คนแซวบอกคาร่านั่งข้างหลังเหรอคุยเรื่องคดีอื่นก็ยังวกกลับมาหานักข่าว
ไม่ใช่ใช่
นี่ไม่ใช่คาร่าเอ๊ะเราจะคุยเรื่องอะไร 12M
12M ค่ะ
ใช่
12M วันนี้แป๊บหนึ่งเรื่องคาร่าพิมพ์บอกเลยนะคาร่าเขาจะแฉเรื่องอะไรอีเจ๊ปากแดงเป็นเพจเหรอผมไม่รู้เดี๋ยวผมไปตามด้วยผมก็ชอบเผือกเรื่องชาวบ้านนะไอ้เรื่อง 12M คือวันนี้เรื่องพี่ชื่อพี่
ทวีวัฒน์
ทวีวัฒน์แกเป็นอนุกสทช.
ใช่อันนี้กรรม
แล้วประเด็นถามที่ทำไมแกเอาเราพูดได้มั้งเงินแต่ต้องห้ามพูดตัวเลข
ค่ะ
ทำไมแกเอาเงินใส่ลังอ่ะใครไปเจอบีใช่ป่ะ
บีเจอ
ทำไมแกเอาเงินใส่ลังเพื่ออะไรอ่ะ
แกบอกว่ากันโจรเพราะว่าคือคอนโดอ่ะมันเป็นคอนโดเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกก็บอกว่าถ้าเกิดว่าโจรเข้ามาในห้องเนี่ย มันต้องใช้เวลากว่าจะหาเงินแกเจออ่ะ
มีใครขึ้นตึกแกบ้าง มีใครไปดูห้องตัวอย่าง
เขาเข้าไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ตึกอื่นเข้าไม่ได้เหรอได้เข้าไปห้องอื่นคือผมอยากรู้เพราะเขาบอกว่ามันมี3ชั้น
ข้างล่าง
ค่ะ
ผมเนี่ยจริงอยากให้นักข่าวเอ้ยไปเปิดห้องคนอื่นดูดิว่าไอ้3ชั้นเนี่ย มันกันยังไงโทษนะถ้ามี 12M อ่ะผมคงยัดเซฟ
ค่ะ
แต่แกก็บอกว่ายัดเซฟจะยกทั้งเซฟไปเลย
อืม
เซฟไม่ได้ยกง่ายนะคุณผู้ชมฮะเซฟนี่แบกกัน 6-7 คนนะฮะตู้เซฟเนี่ยไม่แต่ที่นั่นมันแน่นหนาเหรอเห็นประตูตึกไหมออย
ประตูตึกถ้าไม่มีคีย์การ์ดเข้าออกไม่ได้
อ๋อเป็นคีย์การ์ด
ออกเขาก็อาศัยเนียนเข้าไปกับเขาค่ะ
ไม่ต้องพูดขนาดนั้นไม่ได้เดี๋ยวแม่ คาร่าผมก็แบบไม่ได้กินหญ้าหวานช่วงนี้ เขาห้ามพูดเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวก็หาว่าเราเข้าโดยไม่ได้ไอ้นี่แต่เราก็คือขอคนอื่น
ขอ
เหมือนกับเป็นเพื่อน
ขอคนที่อยู่ในห้องในนั้นนะคะขอไปด้วย
คาร่าเธอเป็นคาร่าจริงๆแล้วแหละฉันว่าเธอคาร่าเธอไม่ได้คิดแล้วเนี่ย <laughs> นี่เธอขอคีย์การ์ดให้คนอื่นพาเข้าไป
ใช่
เห็นประตูตึกไหมประตูห้องมันแน่นหนาไหม
ประตูห้องเหมือนประตูทั่วไปนะคะจากที่สังเกตอะเป็นเหมือนจะบอกว่าเหมือนคอนโดทั่วๆไปแต่ไม่ใช่ใส่รหัสแบบเหมือนคีย์การ์ดอะไรต่างๆไม่มี
ประตูแบบลูกกรงเงี้ยเหรอล็อกกร
ใช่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 
ถีบแล้วพังไหม ถีบพัง
โอ้ถ้าใช้แรงเยอะๆก็น่าจะพังอยู่ค่ะพี่ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบถ้าพูดว่าแน่นหนาเหมือนคอนโดทั่วไปที่มีระบบล็อก central lock อะค่ะอันนั้นน่ะจะไม่มีแบบนั้น
ไม่เมื่อกี้ที่ผมถามผู้การนนท์เนี่ยคือมันมีเรื่องสำคัญนะเรื่องกรณีวงจรปิดถ้าพี่ทวีวัฒน์เขายกมาแล้วเขาวางจริงนะแล้วเขาลืมคือมันก็จบว่าพี่ลืมแต่เรื่องพิสูจน์เงินก็เข้าใจท่านผู้การว่าเดี๋ยวต้องไปคุยต่อว่าคุณต้องไปพิสูจน์ว่าเงินคุณมาจากค่าทนายจริงไหม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพี่ทวีเอาจริงนะปกติคือพี่ทวีวัฒน์วันนี้ก็ต้องยอมรับแกนะแกกล้านะที่แกจะเปิดหน้า
ค่ะ ใช่
คดีแบบนี้ไม่ค่อยกล้าเปิดหน้านะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวอยู่ไม่เป็นสุขเนี่ยนะฮะแต่แกกล้าเปิดใช่ไหม
ใช่แกบอกไปดูห้องแกได้เลยด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไป
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเพราะประเด็นคือถ้าสมมติเปิดวงจรปิดแล้วเห็นว่าแกเอามาวางจริงแล้วแกลืมอ่ะอันนั้นพอเข้าใจได้แต่ถ้าสมมติเปิดปุ๊บอ้าวมันเป็นคนอื่นหิ้วมาแล้วมาวางอันเนี้ยแหละไม่ต้องหลับต้องนอนแล้ว แต่ผู้การท่านก็ยังไม่ได้ตอบชัดๆเมื่อกี้ท่านบอกว่าไงนะเรื่องวงจรปิด
บอกว่าเห็นบางส่วน
แต่อาจจะไม่ถึง
ค่ะ
อะไรเอาพูดมาคันปากคาร่าว่ามา
คันค่ะคันคือประมาณว่าถามคนที่อยู่ชั้นสี่
ถึงป่ะ
ชั้นสี่เนี่ยเขาบอกว่ากล้องวงจรปิดอะมันมีสามตัวแต่ตรงมุมนั้นน่ะอาจจะไม่ถึง
โอ้โห
มุมนั้นอาจจะไม่ถึงแต่ถ้าเพราะว่ามันจะเป็นโซน C กับโซน D ที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยแล้วมันอยู่ตรงกึ่งกลางแล้วกล้องอ่ะมันไม่ได้หันแบบมันต้องเป็นสองตัวหันเฉียงอย่างเงี้ยค่ะพี่แต่ทีนี้
ไม่เข้าใจเดี๋ยวก่อนคนดูก็ไม่รู้หรอกเรานึกเฟรมภาพไม่ออกไอ้เพจตัวนั้นอยู่ไหนวะกูมาเพจตัวนั้นอยู่ไหนวะไอ้เพจตัวที่ทำผังอะเอางี้ถังขยะเหนือถังขยะนึกตามนะเหนือถังขยะไปแล้วเนี่ยที่จะเห็นว่าใครเป็นคนวางลัง 12M เนี่ยเหนือถังขยะแล้วกล้องเนี่ยมันถูกจับไปที่ถังขยะไหม
ไม่ค่ะมันเฉียงไปอีกมุมนึงทางเดิน
หมายถึงว่ากล้องบิดไปอีกอันนึง
ใช่
เอาเหรอ
ใช่
ไม่แต่ถ้าสมมุติว่าพี่วิอะไรนะ
ทวีวัฒน์
พี่ทวีวัฒน์แบกมาจริงก็ต้องเห็นว่าพี่เดินต้องเดินผ่าน
ก็มีการเดิน ค่ะก็อาจจะเห็นมุมนั้น
ต้องเดินผ่าน อ๋อเนี่ยมันแต่ประเด็นก็คือ ผมเข้าใจนะคืออย่าไปอันนี้เข้าใจว่าผู้การพูดละเอียดเยอะไม่ได้เพราะบางเรื่องผมเชื่อว่าตำรวจคงกำลังสืบถ้าพี่ทวีวัฒน์พูดจริงแล้วกล้องเห็นจริงพี่ก็รอด
ค่ะ
แต่ต้องไปพิสูจน์เรื่องเงินต่อนะฮะแต่ถ้าสมมติตำรวจเขารู้ว่าเฮ้ยคนวางไม่ใช่พี่ทวีวัฒน์สมมตินะไม่ใช่พี่คราวนี้ตำรวจเขาก็บอกไม่ได้แต่เขาต้องกำทุกอย่างเอาไว้ก่อนนึกออกใช่ไหมฮะอันต้องให้แปลๆกับตำรวจนนท์เขาด้วย
แต่มันมีข้อสงสัย
เล่ามานี่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านเห็นไหมเมเอ้ยไม่ใช่เมออยมันยังไงถูกไหมวะไหนออยมาดูดิเนี่ยอันนี้ขออนุญาตขอเอาแบบขาวดำนะ
คือ
อันนี้มี
มีสีอ่ะมีออยมาตรงนี้ออยมาตรงนี้คาร่าตรงนี้นี่อันนี้คือคาร่านะฮะน้องคาร่าจะมาเล่าข่าวอะไรไง
คือโซนที่เขาพักอาศัยอะค่ะจะอยู่โซนถังขยะอยู่โซนสี่
นี่ถังขยะพี่มาแทนตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะดี
ตรงไหนวะถังขยะ อู้นิ้วคาร่าอวบมากเลยนะนิ้วคาร่าอวบมากเลยตรงไหนถังขยะอยู่ไหนวะออยตรงนี้มันลิฟต์ปะนี่ไงเปิดมา
โซน
นี่ไงถังขยะคือสีแดงคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเห็นไหมโทษทีผมให้ดูใกล้ๆ
อ่ะ
ถังขยะคือสีแดงแล้วยังไงต่อจ๊ะ
ลิฟต์อะค่ะมากล้องเนี่ยค่ะมันไม่ได้หันมาทางถังขยะมันหันไปตรงทางเดินที่คนเดิน
อ๋อเท่ากับว่ากล้องเนี่ยมันหันไปแถวทางเชื่อมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนกล้องหันมาทางนี้ป่ะนี่มาทางนี้ไปทางเชื่อมป่ะ
ถูกค่ะ
ทางเชื่อมทางนี้
ใช่
มาโทษที
เพื่อที่จะเห็นคนหมู่มากมากกว่าคนมาทิ้งขยะ
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าหิ้วมามันก็ต้องเห็นนะถูกไหมมันก็ต้องเห็นทางเดินถูกป่ะ
ก็ต้อง
แต่จะเห็นแบบวางอะคงไม่ใช่แต่ต้องเห็นว่าถือ
ใช่ ค่ะ
คำถามคือภาพเหล่านี้ แม่ เยอะ ตำรวจไปเก็บไปก่อน ตำรวจเก็บก่อนี
ม ตำรวจไปเก็บแล้วค่ะวันนี้
ตำรวจเก็บไปก่อน
แต่วันนี้ข้อพิรุธอย่างหนึ่งที่พูดที่เจอ
ไม่มีพ่อพิรุษสิเพราะทวีวัฒน์เขาบอกเงินเขา
อ๋อ
โอ๊ยตายตายตายเดี๋ยว ข้อสังเกตเดี๋ยวหางานให้กูอีกวิภาดา
สังเกตอย่างหนึ่งว่า ออย